สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก พบกันวันนี้ค่ะในวันอังคารที่ 25 มกราคม 2565 ลักษณะอากาศบ้านเราในช่วงนี้จะเป็นผันปรือมั่งนะพี่น้องนะก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะเราไปเลขข้อมูลกันก่อน เริ่มต้นกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นเหมือนเดิมค่ะที่เวลาตี 1นะคะพี่น้องก็จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ยังปกคลุมอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนบริเวณของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและแถวบริเวณของทะเลจีนใต้ค่ะ ลักษณะอากาศเช่นนี้นะคะทำให้ค่ะบริเวณของภาคเหนือนะคะมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นค่ะ ที่นี่มาเล่นกันที่บ้านเราค่ะวันนี้นะคะพี่น้องก็จะเห็นได้ว่าลมมาด้วยกันสองทิศนะคะก็คือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเนี่ยค่ะจะเป็นลมจากตะวันออกเฉียงใต้นะคะเข้าปกคลุมในพื้นที่ค่ะ และในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะเป็นลมตะวันออกนะคะที่พัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ค่ะ ลักษณะพันนี้ค่ะก็ทำให้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนตกได้มั่งนะพี่น้องนะในบางพื้นที่ค่ะ มาเลยภาคใต้ดาวเทียมกันค่ะวันนี้นะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราในบริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะจะเห็นได้ว่ามีการตรวจพบกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะน้อยค่ะพี่น้องค่ะ เรดาร์ชุมพรค่ะที่เวลาตี 9:30นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของเราค่ะวันนี้นะก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่ค่ะ เรดาร์สทิงพราที่เวลาเดียวกันค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้ก็มารายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันมั่งค่ะอุณหภูมิสูงสุดแหล่งว่านะคะวัดได้ 34.5 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะวัดได้อยู่ที่ 18.5 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองปรับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาเลยฝนกันมั่งค่ะบ้านเรานะภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันยังมีฝนตกที่ที่ด้วยค่ะพี่น้องคะ พบได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะวัดได้มากที่สุดค่ะอยู่ที่ 7.1 มิลลิเมตรนะคะที่อำเภอประแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็มีตกมั่งที่พี่น้องเห็นเป็นสีฟ้าๆพันเนี่ยค่ะหมายถึงว่ามีฝนตกนะตกอีทิศค่ะเป็นฝนที่วัดปริมาณไม่ได้ค่ะทางอุตุเราจะเรียกว่าฝนเทนะคะก็คือหมายถึงว่าฝนตกหน่อยว่า 0.1 มิลลิเมตรค่ะ ที่นี่เอาละค่ะมาเลยการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้กันค่ะดังที่ได้บอกไว้แล้วค่ะลมตะวันออกนะ พัดปกคลุมอยู่ในพื้นที่ของอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะโดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนล่างๆค่ะทำให้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรามีฝนได้ในบางพื้นที่นะคะในภาพรวมค่ะวันนี้เราให้ไว้นะว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะกับมีฝนร้อยละ 10ของพื้นที่ค่ะ ที่นี่มาเลยในได้จังหวัดกันค่ะจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพี่น้องจะเห็นเป็นสีเทาๆนะ คือหมายถึงว่ามีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนหน่อยว่า 10% ของพื้นที่ค่ะในส่วนของจังหวัดชุมพรและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมีฝนอยู่ที่ 10% ของพื้นที่ค่ะเป็นสีเขียวอ่อนๆพันนี้นะพี่น้องนะ และจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นสีเขียวเข้มขึ้นมาอีกนึงนะคะคือหมายถึงว่ามีฝนอยู่ที่ 20% ของพื้นที่ค่ะและการสัญลักษณ์พันนี้ค่ะพี่น้องคะหมายถึงว่าในพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆนะคะในหัวเช้าๆนะตอนหัวเช้าๆก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ทีนี้มาไล่อุณหภูมิกันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะคาดหมายวันนี้เราให้ไว้อยู่ที่ 21-26 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดนะคะ เราให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 29-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทีนี้ก็มาได้ล่มนะก็เหมือนกับผับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องที่ว่าได้บอกไว้แล้วค่ะว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะเอาไทยตอนบนนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะที่พัดปกคลุมอยู่ในพื้นที่นะคะความเร็วก็อยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทำให้ค่ะอ่าวไทยตอนบนนะคะวันนี้คลื่นต่ำกว่า1 เมตรค่ะในส่วนของอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะเป็นลมตะวันออกค่ะที่ปกคลุมอยู่ในพื้นที่นะคะความเร็วก็อยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรเช่นกันค่ะก็ยังทำให้เล่นะคะ มีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรค่ะสรุปว่าวันนี้นะคะทั้งอ่าวไทยตอนบนและก็อ่าวไทยตอนล่างค่ะคลื่นต่ำกว่า1 เมตรค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงออกเรือได้ตามปกติเลยค่ะ ทีนี้มาแลกขาดไม้ลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 นี้กันนะคะ โอกาสที่จะเกิดฝนค่ะพี่น้องค่ะภาคใต้ฝั่งตอนบนนะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโอกาสที่จะเกิดฝนตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 29 นะคะโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ 10% ของพื้นที่ค่ะและก็ในวันที่ 30 ถึงวันที่ 31 นู่นนะฝนก็จะลดลงค่ะมีเมฆบางส่วนนะ มาเลขกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะโอกาสที่จะเกิดฝนในพื้นที่ค่ะวันนี้นะคะพี่น้องคะจนไปถึงวันที่ 31 เลยค่ะทางอาทิตย์ค่ะโอกาสที่จะเกิดฝนอยู่ที่ 10% ของพื้นที่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็จบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ฝากกันไว้ทุกที่พึกค่ะก็คืออย่าลืมนะช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ แล้วค่อยพบกันไว้ต่อเช้าละค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน